สวัสดีครับมาติดตามความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศกันกับผมจิรติขันติพโลนะครับล่าสุดเช้านี้หุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างสดใสนะครับขึ้นไปแตะจุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดอีกแล้วครับซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในรอบ สอง ถึงเกือบเกือบสามเดือนเลยนะฮะมีแรงหนุนสำคัญมาจากความคาดหวังเรื่องของการปลดล็อกเศรษฐกิจมีความผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงนะครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากฝั่งของรัฐบาลครับ โดยเมื่อคืนนี้นะครับตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวบวกขึ้นมาบวกติดต่อกันได้ สามถึงสี่ วันทำการเลยนะครับโดยดัชนีดาวโจนส์บวกขึ้นมาได้กว่า ห้าร้อย จุดตอบรับกับตัวเลขการจ้างงานในภาคเอกชนของสหรัฐที่ออกมาดีกว่าคาดนอกจากนี้นะครับตลาดก็ยังได้แรงหนุนมาจากคาดการณ์ที่ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะฟื้นตัวมากขึ้นหลังจากที่รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวบวกขึ้นมา ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองสี่ จุดหรือว่า สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ระดับ สองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเก้า จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับปรับตัวขึ้นมาสูงสุดนะครับตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมของปีนี้หรือว่าช่วงก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิดด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากตัวเลขการจ้างงานในภาคเอกชนของสหรัฐในเดือนพฤษภาคมอาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าตลาดแรงงานได้ผ่านภาวะที่ย่ำแย่ที่สุดจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปแล้ว นอกจากนี้นะครับการชุมนุมประท้วงในหลายพื้นที่ของสหรัฐก็ยังเป็นปัจจัยนะครับที่เข้ามาหนุนนำด้วยเพราะว่ามีการชุมนุมอย่างสงบในพื้นที่ส่วนใหญ่นะแม้ว่าจะมีส่วนน้อยที่มีปัญหาไปบ้างก็ตามก็ไม่ได้เข้ามากดดันบรรยากาศการลงทุนแต่อย่างใดครับ ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือนะครับประชาชนที่ประสบกับปัญหาหนี้บัตรเครดิตครับ โดยคุณธัญนิตนิยมการนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าโครงการคลินิกแก้หนี้ซึ่งเป็นโครงการแก้หนี้เสียบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อรองรับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผลของมาตรการช่วยเหลือดังกล่าวนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ โดยมาตรการช่วยเหลือประกอบไปด้วยสองส่วนสำคัญครับส่วนที่หนึ่งก็คือการผ่อนปรนให้สามารถเลื่อนงวดชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับเป็นระยะเวลา หก เดือนในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนและปรับลดดอกเบี้ยลงไป สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดภาระดอกเบี้ยจ่ายส่งผลให้ณเดือนพฤษภาคมนะครับโครงการสามารถช่วยประชาชนแก้หนี้บัตรเครดิตไปแล้วกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ใบครอบคลุมลูกหนี้ สี่พันสองร้อย กับอีก สี่ รายนะครับซึ่งก็มีหนี้บัตรเฉลี่ยรายละ ห้า ใบครับมูลค่าเฉลี่ยต่อรายมีหนี้อยู่ที่ประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาทและคาดว่าครึ่งแรกของปีตัวเลขผู้เข้าร่วมโครงการนะครับจะเกิน ห้าพัน รายด้วยครับ แม้ว่าช่วงนี้ทองคำจะถูกขายออกมาในระยะสั้นนะครับทั้งเรื่องของเงินบาทที่เข้ามากดดันทำให้ทองคำแท่งเนี่ยราคาปรับลดลงไปบ้างแต่ก็ตามมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนก็มองว่าทองคำน่าจะยังขึ้นต่อเนื่องไปอีก หนึ่งถึงสอง ปีครับ คุณธิพานววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก ว แอล จี Bullion and Futures ครับ บอกว่าทิศทางทองคำในช่วง หนึ่งถึงสอง ปียังคงเป็นขาขึ้นโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่สหรัฐเกิดปัญหาประท้วงภายในประเทศและสถานการณ์ระหว่างสหรัฐจีนเรื่องของการผลักดันกฎหมายความมั่นคงนะครับก็ยังยุติไม่ได้แล้วก็มีแนวโน้มจะปะทุอีกครั้งด้วยนอกจากนี้ยังพบว่ากองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือ เอส พี ดี อาร์ นะครับก็มีการทยอยซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีสะท้อนให้เห็นนะครับภาพนักลงทุนที่ยังให้ความสนใจทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเข้ามาซื้อเวลาที่มีเหตุการณ์ความกังวลทั้งเรื่องของโรคระบาดเรื่องของความขัดแย้งทางการค้านะครับทองคำก็จะกลับมามีความน่าสนใจอีกครั้งหนึ่ง โดยกรอบราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะครับให้แนวรับไว้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับต่อบาททองคำส่วนแนวต้านครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับก็เป็นกรอบการเคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้นะครับ โดยราคาทองคำในตลาดโลกครับมีกรอบการเคลื่อนไหวนะครับกรอบบนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์กรอบล่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับพร้อมกับแนะนำนักลงทุนถ้าหากว่าเห็นทองคำปรับตัวลงมาแรงๆย่อลงมาแรงๆใครที่รอจังหวะเข้าไปซื้อช้อนเข้าไปสะสมเก็งกำไรในระยะสั้นสามารถทำได้ครับ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศนะครับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อในช่วงของนิวข่าวเที่ยงครับ